สวัสดีครับเพื่อนๆครอบครัวข่าวเด็ก วันนี้ชุมชนของพวกเรามีกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต โดยโครงการพัฒนาศักยภาพกลุ่มเสี่ยง และสร้างแกนนำชุมชนเพื่อป้องกันการค้ามนุษย์ ซึ่งจัดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเดชอำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้ มีกิจกรรมอะไรบ้าง ไปติดตามชมพร้อม ๆ กันเลยครับ
เสือมีกี่ขา
งานครั้งนี้เกิดขึ้นได้เพราะว่าปกติแล้วองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนี้ก็จะมีบทบาทหน้าที่ที่จะส่งเสริมให้กับประชาชนในชุมชนได้รับรู้ ข้อมูลข่าวสารต่างๆ แล้วก็วิธีการป้องกันสิ่งที่จะต้องมีภัยกับชุมชนของเรา ซึ่งเด็กและเยาวชนนั้นจะเป็น พลังที่จะทำให้สังคมของเราน่าอยู่ขึ้น เพราะปัจจุบันนี้ปัญหาการค้ามนุษย์ เริ่มทวีคูณขึ้นอย่างรุนแรง ถือว่าประเทศไทยเราก็เป็นประเทศที่ติดอันดับมาก ฉะนั้นเราก็เลยคิดที่จะทำโครงการกิจกรรมดีๆ เพื่อที่จะให้ความรู้กับเด็กและเยาวชน อย่างน้อยเขามีความรู้เขาก็สามารถที่จะ ดูแลสังคมของเขาชุมชนของเขาได้ ถึงจะเป็นแค่พลังหรือว่าสิ่งเล็กๆในชุมชน แต่ก็อาจจะขยายให้เกิดผลเป็นประโยชน์ต่อสังคมในอนาคตต่อไปค่ะ
ก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับการป้องกันตัวเองจากภัยสังคมในรูปแบบต่างๆ โดยเฉพาะการมาอบรมครั้งนี้นะคะ จุดมุ่งเน้นก็คือการอบรมให้เรารู้จักภัยการค้ามนุษย์ ซึ่ง ตัวฉันเองก็อยู่ในวัยรุ่นนะคะ ก็อาจจะถูกหลอกลวงล่อลวงได้ง่ายค่ะ
นี่คือข่าวดีๆ ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ ผมเด็กชายสุริยาเดชคำภู จากสำนักข่าวเยาวชนตาสว่าง โรงเรียนบ้านสมสะอาด อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี รายงาน